รื่องสัญชาติอันนี้คือติ่งสุดท้ายนะ คือก่อนหน้านี้เขาให้ชุดใหญ่มาแล้วนะ ถ้าใครฟังไม่ทันกลับไปฟังย้อนหลังได้เรื่องสัญชาติ เอาครูสรุปให้ฟังอีกรอบนึงก็ได้ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสัญชาติเนี่ยนะคะ คนที่อายุ 16 ถึง 66 ปีเนี่ยนะคะ จะต้องมีความรู้ภาษาสวีเดน ทักษะในการอ่านและการฟังจะต้องอยู่ระดับ B1 B1 คือเทียบเท่ากับอันนี้ ระดับ D SFI D ส่วนการเขียนและการพูด เอาแค่ระดับ A2 ก็พอ A2 ก็คือเทียบเท่ากับระดับนี้ระดับนี้นะคะ ซึ่งหุยนักเรียนที่เรียนกับครูนะ เพิ่งมาเรียนกับครูอยู่สวีเดนไม่นาน พูดเป็นต่อยหอยเลยค่ะ เก่งมากครูภูมิใจค่ะ พูดภาษาสวีเดนนะ โอเค ต่อไปมีอะไรอีกยอ แล้วความรู้วิชาสังคม ข้อดีของไอ้ตรงนี้นะคะ เรื่องสัญชาติก่อนที่เขาจะมาเพิ่ม ตรงนี้ข้อดีของมันคือ คนที่เรียน SFI คนที่เรียนป.9 จบป.9 ของสวีเดนนะคะ เราสามารถที่จะใช้วุฒิใช้คะแนนใช้วุฒิของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเรียนจบป.9 ของสวีเดน หรือเรียนจบมปลายสวีเดน หรือเรียนจบ Komvux เราสามารถเอาวิชาสังคมอันนั้นน่ะมาใช้ได้เลยไม่ต้องไปสอบ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไปสอบนะคะ ไปสอบ แล้วใครที่อยากเรียน SFI ให้จบง่ายๆ มาเรียนกับครู Magrood ค่ะ คุ้ม คุ้ม คนที่เรียนตั้งใจเรียนเขาบอกว่าคุ้มค่ะนะคะ ค่าเรียนมันไม่ได้แพงเลยค่ะ โอเค ไปต่อจ้า ทีนี้กฎที่มันเพิ่มขึ้นมา กฎที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะ เข้มงวดมากยิ่งขึ้น คือ อันนี้เขาเพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้ โอ้ อยากฟังไหมว่ารัฐบาลเขาต้องการอะไร หรือว่าจะข้ามไปที่คำเสนอของเจ้าหน้าที่เลย เอามาดูรัฐบาล PUT ต้องสอบอย่างเดียวค่ะ ความรู้ทางด้านภาษาของ PUT กับสังคม อยากรู้ไหมว่ารัฐบาลเขาสั่งไปว่ายังไง เขาสั่งว่าอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าแต่แรกเริ่มเดิมทีนะคะ เขาต้องการให้เจ้าหน้าที่ผู้ศึกษาข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยให้เสนอนะคะให้เสนอข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ที่นี่ให้นานขึ้นนะคะ ให้นานขึ้นถึงจะขอสัญชาติได้ แล้วจะต้องเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็จะต้องมีความรู้ด้านสังคมสวีเดนอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เรื่องวัฒนธรรมสวีเดน นี่จะต้องเรียกร้องสิ่งนี้จะต้องมีสิ่งนี้ในการที่จะขอสัญชาติ ต่อไป จะต้องมีวิถีชีวิตที่ซื่อสัตย์สุจริตมีเกียรตินะคะ ถึงจะขอสัญชาติได้ อันนี้คือความต้องการของรัฐบาลนะ เดี๋ยวไปดูว่าเจ้าหน้าที่เขาเสนอมาว่ายังไง แล้วเขาก็คิดว่า เอ๊ะ ควรที่จะ อันนี้คือความต้องการของรัฐบาล ควรที่จะกำหนดไปด้วยไหม ตั้งเงื่อนไขด้วยไหมว่าจะต้องไปสนทนา เพื่อจะได้สัญชาติ กูฟังแล้วความรู้สึกเหมือนเขาจะให้ไปปรับทัศนคติอะไปคุยกัน นะคะ อันนี้นะคะ แต่โชคดีเดชะบุญ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ควรไม่ควรนะคะ แล้ว ทางรัฐบาลอยากจะให้ดูซิว่า ช่วยคิดหน่อยว่า ควรที่จะให้มีการ avlägga en lojalitetsförklaring ประกาศ จะต้องประกาศตนไหมว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีกับประเทศสวีเดน นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาตอบว่ายังไง หรือมีพิธีการอะไรที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เพื่อชี้ให้ชัดว่าอันนี้คือมาถึงเป้าหมายถึงเส้นชัยละ จะได้สัญชาติละ จะต้องปฏิญาณตนว่าข้าจะจงรักภักดีต่อประเทศสวีเดน โอเค อ่ะเฉลยให้ก็ได้เดชบุญนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบเขาบอกว่า no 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 ไม่ควร ไอ้ข้อ3นะไม่ควรไม่ควรนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเอาไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ต่อไป เรื่องอื่น หัวข้อนี้มันเยอะแล้วมันยาก ครูจะพูดเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับคนไทยส่วนใหญ่นะคะ โอเค ตืดตืดตืดนอกจากนี้มีอะไรอีก จะเอาที่เกี่ยวกับคนไทยส่วนใหญ่ เกี่ยวกับคนไทยส่วนน้อยก็ไม่เอานะคะ เดี๋ยวไม่จบ ตืดตืดตืด เพราะมันมีกฎเรื่องสัญชาติเยอะมาก คือเขาจะกรองของเก่าออก อ่ะ มาดูค่ะ เจ้าหน้าที่เขาเสนอมา แค่นี้ก็หัวจะปวดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ คนฟังยังหัวจะปวด แล้วคนที่ไปอ่าน ครูอ่านตั้งแต่ คือหลายชั่วโมงมาก ก่อนหน้านี้ก็อ่านมาเยอะแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ย ความพิเศษของไลฟ์นี้นะ คือครูตอนต้นคลิปครูเปรียบเทียบว่า ตืดตืดสี่ step มีอะไรบ้าง ไปต่อจ้ะ อ่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้ข้อเสนอของเขานะคะ คือจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ประเทศสวีเดน 8 ปีนะคะ 8 ปี แต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นทุกกฎย่อมมีข้อยกเว้นนะคะ เอากฎหลักก่อน 8 ปี โอเค นอกจากนี้แล้วนะคะ เขาจะต้อง มี เราจะต้องเขาจะเช็คความประพฤติ ของเราด้วยค่ะว่าเรามีความประพฤติอย่างไรนะคะแล้วเขาก็จะต้องเช็คว่าเราไม่ทำผิดกฎหมาย นะคะตอนที่อันนี้น่าจะเป็น โอ้อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กค่ะ นะคะต่อไป ย่อ ไอ้ที่เขาเคยเสนอว่าให้สอบเพื่อขอสัญชาติเนี่ยนะคะ ในส่วนความรู้ทางด้านสังคมเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้น ในหัวข้อบทบาทของสื่อบทบาทของสื่อในฐานะที่ เป็นผู้เผยแพร่ข้อมูล ในฐานะที่เป็นผู้ สร้างเขาเรียกว่าอะไรนะคะความเห็น opinionsbildare คือหมายถึงว่าในการปั่นความเห็นของคนได้ไปในทิศทางไหนเนี่ยนะคะเขาจะสอนเราให้รู้เรื่องสื่อแล้วจะให้เราเรียนรู้เรื่องบทบาทของสื่อในการที่เป็นผู้ตรวจสอบโครงสร้างอำนาจของสังคมคือประเทศสวีเดนนะที่ครูบอกว่าประชาธิปไตยใช่ไหม แล้วมันคนเรามีเสรีภาพในการแสดงออกนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาธิปไตยของเขาแตกต่างจากหลายประเทศคือสื่อค่ะ สื่อมีความสำคัญมากนะคะแล้วก็คนธรรมดาอย่างเรานี่ก็มีความสำคัญ โอเคมีคนบอกว่ามีข้อปฏิบัติตามเยอะมากเหนื่อยมากค่ะ เนาะคนที่อยู่ช่วงนี้ เข้าใจค่ะนะคะแต่ว่าถ้ายังไง ลองใช้ชีวิตแบบ ถ้าใครสนใจที่จะแบบว่าเดินทางตรงเลยเดินทางตรงนะคะ จะบอกทางลัดมันก็เหมือนไม่พูดความจริงเนาะคือเดินทางตรงเดินทางที่สั้นที่สุดนะคะในการที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ยนะคะติดต่อครู Magrood มาค่ะเพราะนักเรียนของครู Magrood มีหลายคนค่ะมีหลายคนที่เดินทางตรงคิงมิ่งคิงมิ่งคิงมิ่งไปเลย นะคะ มานักเรียนของครู Magrood มีหลายคนเรียน SFI จบไวได้งานทำไวใบขับขี่จบไวเพราะอะไรรู้มะ หลายคนเขาเรียนภาษาตั้งแต่ตอนที่เขารอวีซ่าตั้งแต่เขารอ UT ค่ะลืมบอกว่า รู้อย่างนี้เรารู้อย่างนี้แล้วรู้ปลายทางว่าปลายทางเป็นแบบนี้รู้เส้นทางว่าเส้นทางมันเป็นแบบนี้เราทำยังไงเราก็เรียนภาษาตั้งแต่ตอนรอ UT จ้า มีหลายคนทำแบบนั้นสบายมาอยู่สวีเดนสบายนะคะต่อไปย่อนอกจากหัวข้อเรื่องสื่อแล้วที่เราจะต้องรู้นะเราก็จะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเด็กและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กด้วยค่ะต้องรู้จ้า ต่อไป นะคะจะต้องเลี้ยงตัวเองได้นะคะเลี้ยงตัวเองได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครูฟังคลิป YouTube เขาบอกว่าจริงๆเจ้าหน้าที่เขาเสนอมาประมาณยอดที่เขาใช้กันทั่วไปเนี่ยนะคะ กี่พันครูไม่แน่ใจ 7-8 พันครูไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาต้องการจะเอาให้ถึง 20,000 นะคะซึ่ง อันนี้ฟังเฉยๆความต้องการของรัฐบาลกับความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะคือความอยากน่ะมันมีเยอะแต่จะทำได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะคะ ไปต่อจ้าแล้ว โอเคเขาบอกว่านะคะจะต้องมีรายได้จากเงินเดือนหรือจากการประกอบธุรกิจนะคะแล้วรายได้เนี่ยจะต้องอย่างน้อยนะคะจะต้องถึงยอดที่เขาสงวนไว้กรณีที่ยึดทรัพย์เพื่อชำระหนี้อันนี้ครูพูดในตอนต้นแล้วนะคะ เราค้นหาคำว่า förbehållsbelopp ก็ได้เดี๋ยวแถมให้ เวลาที่เขายึดทรัพย์เพื่อชำระหนี้เนี่ยเขายึดทรัพย์ของเราไปหรือเขาอายัดเงินเดือนของเราไปเขาไม่ได้เอาไปทั้งหมดเขาจะทิ้งไว้ให้เรา เพียงพอที่จะ เอาตัวรอดได้ นะคะ ยอดนั้นแหละที่เขาทิ้งไว้ให้เราเนี่ย มันเขาเรียกว่า förbehållsbelopp ค่ะ แล้วอันนี้นะเขาบอกว่า จะต้องไม่รับเงินสนับสนุนค่าครองชีพหรือเงินช่วยเหลือจากหลวงต้องฟังชื่อนะเพราะว่ามันมีสวัสดิการหลายอย่างอันนี้เขาพูดถึงแค่ försörjningsstöd เท่านั้นนะคะ ถ้าเรารับ försörjningsstöd เงินสนับสนุนค่าครองชีพ มากกว่า 6 เดือน ภายในช่วง 3 ปีก่อนที่จะยื่นขอสัญชาติเนี่ยนะ ก็ ไม่ได้ค่ะ เพราะเขามองว่าพึ่งตัวเองไม่ได้นะคะมาเป็นภาระให้เขา ต่อไป กรณีที่เรียน เช่นเรียนม.ปลาย นะคะหรือเกษียณอายุแล้วได้เงินบำนาญแล้วเขาก็จะยกเว้นกฎเกี่ยวกับเรื่องรายได้นะคะไปต่อจ้า อันนี้เรื่องเด็กข้ามไป อันนี้ข้ามไป อันนี้ข้ามไปอันนี้ข้ามอาจจะข้ามหมดเลยอ้อมาดูตรงนี้ค่ะ เรื่องอันนี้นะคะเขาบอกว่า พิธี การรับสัญชาติหรือพิธีอะไรต่างๆเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาประเมินมาเนื่องจากว่าทางรัฐบาลถามไปว่าควรจะมีไหมนะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ควรที่จะบังคับให้ไปร่วมพิธี สัญชาติ หรืออะไรลักษณะนั้นนะคะไม่ควร แล้วก็ไม่ควรให้ต้องประกาศ ความจงรักภักดีต่อประเทศสวีเดน หรือการให้คำมั่นสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อประเทศสวีเดน หรือการไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องสัญชาติ อันนี้คือไม่ควรเขาไม่ควรนะคะ เขาคิดว่าไม่ควรให้ทำ ซึ่งเขาคิดว่าการที่คอมมูนต่างๆเนี่ยจัดพิธีเป็นพิธีที่แบบให้ไปตามความสมัครใจเฉลิมฉลอง ที่เขาจัดขึ้นทุกๆปีเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วดีแล้วถูกต้องตามวัตถุประสงค์แล้วก็ควรจะคงไว้นะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่อันนี้เขาเสนอว่า จะมอบหมายให้ทางกรม การย้ายถิ่นฐานหรือกรมตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะ ให้เขาร่วมมือกับทางเทศบาลกับทางคอมมูนต่างๆกับทางมณฑลต่างๆของสวีเดนเนี่ย ให้จัดทำข้อมูล เกี่ยวกับพิธีสัญชาติตรงนี้แล้วจะต้องแจกจ่ายไปให้กับผู้ที่เพิ่งได้สัญชาติใหม่ๆคือเขาให้ไปร่วมพิธีตามความสมัครใจค่ะไม่ได้บังคับนะคะ แล้วมันก็จะส่งผลให้ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น พอค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วเขาก็พูดถึงผลดีผลเสียนะคะยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า มันมีความเสี่ยง ว่า ข้อบังคับที่เขากำหนดมาเนี่ยมันจะเกิดความไม่เท่าเทียมระหว่างเพศหญิงกับเพศชาย นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย70 ปี <laughs> ต้องโทรคุยกันนะคะถ้าเจ็ดได้ค่ะโทรคุยกันได้ Magrood ขอประเมินว่ามะกรูดจะสอนได้หรือเปล่านะคะแต่จริงๆไม่ได้มีปัญหาขอให้ขยันอย่างเดียว โอเคแล้วเขาก็บอกว่าข้อเสนอบางข้อเนี่ยนะคะมันอาจ จะทำให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมยากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยบางทีแบบต้องแบบว่าทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินก็อาจจะไม่มีเวลาไปเข้าสังคม อันนี้เป็น ที่ Magrood คิดนะคะ โอเคแล้วเขาก็บอกว่ามันจะเป็นการจำกัดสิทธิ์ในการขอสัญชาติก็คือมีคนขอได้จำนวนคนได้น้อยลงนะคะ แล้วก็ถ้ามองในมุมมองของเด็กแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลเสียอะไรบางส่วนบางอย่าง เขาจะปรับค่าธรรมเนียมขึ้นจาก 1,400 เป็น 2,900 ค่ะ สำหรับเด็กนะคะสำหรับเด็กเขาบอกว่าเป็น 475 แต่พวกตัวเลขเนี่ยอย่าเชื่อครู Magrood มากนะคะเพราะครู Magrood มีปัญหาเรื่องการอ่านตัวเลขค่ะ อันนี้เขาเสนอนะคะว่าให้เริ่มใช้วันที่ 1 มิถุนาปี 2026 ก็คืออีก 1 ปี อีก 1 ปีค่ะ โอเค น่าจะครบแล้วโอ้ครูชอบอันนี้ Det nya svenska medborgarskapet สัญชาติใหม่ของสวีเดน คือ จำอันนี้ไว้เลยง่ายค่ะ längre hemvisttid นะคะ เวลาที่อยู่สวีเดน เวลาที่มีภูมิลำเนาในสวีเดนจะต้องนานขึ้น เขาเพิ่มเป็น 8 ปี แต่ของคนไทยที่ย้ายติดตามแฟนมาที่นี่ เข้าข่ายข้อยกเว้น เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดนะคะ โอเค ของเราของพวกเราอาจจะไม่ถึง 8 ปีนะคะ อาจจะไม่ถึง 8 ปี ต่อไป แล้วจะต้องมีความรู้ทางด้านสังคม ความรู้ทางด้านสังคม ซึ่งสอบก็ได้ หรือจะเอาความรู้ที่เรียน ของม.ต้น หรือของม.ปลาย หรือของ Komvux ก็ได้นะคะ ความรู้ทางด้านภาษายังจำได้ไหม การอ่านและการฟังระดับ B1 ส่วนการพูดและการเขียนระดับ A2 หรือ จะเอาความรู้ SFI ระดับ D แทนก็ได้ หรือจะเอาการสอบที่ SUS แทนก็ได้ ต่อไปจะต้องเลี้ยงตัวเองได้นะคะ แล้วก็จะต้องมีความประพฤติที่ดีค่ะ น่าจะจบแล้ว ใครที่อยากจะเรียนภาษาสวีเดนนะคะ ให้ได้ผลใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงนะคะ เรียนควบคู่กับ SFI จะได้จบเร็วขึ้น จริงๆ ครูแนะนำนะ แนะนำว่า เรียนภาษาสวีเดนตั้งแต่อยู่เมืองไทยเลย ใครที่อยากพาพี่น้องมานะคะ ให้เขาเรียนภาษาสวีเดนตั้งแต่อยู่เมืองไทย แล้วพอมาที่นี่ปีแรกนะ โฟกัสไปที่การเรียนภาษาแล้วการทำใบขับขี่ ถ้าต้องการจะทำใบขับขี่ให้ถูกทำปีแรกค่ะ เพราะปีแรกเรายังใช้ใบขับขี่ ที่เอามาจากเมืองไทยได้อยู่นะคะ โอเค ปีแรกโฟกัสไปที่การเรียนภาษาแล้วก็ทำใบขับขี่ พอได้ภาษาแล้วได้ใบขับขี่ เราก็จะหางานทำได้ง่ายขึ้น นะ ถ้าอยากจะมีชีวิตดีๆที่สวีเดน ติดต่อครูมาแล้วมาวางแผนด้วยกันนะคะ แล้วครูถามนักเรียนของครูใช่ไหมว่าถ้ามีเพื่อนที่เขาสนใจสายงานนี้ให้เขาติดต่อสอบถามกันได้ไหม ได้ มาเรียนกับครู Magrood นอกจากจะได้ความรู้นะคะ ภาษาสังคม วัฒนธรรม กฎหมายมารยาท ให้หมดทุกอย่างที่ครูรู้นะคะ ขอให้นักเรียนมาเรียนเถอะ นอกจากนี้แล้วยังได้เพื่อน ยังได้เพื่อนที่ให้ความสำคัญกับการเรียน ยังได้เพื่อนที่รักความก้าวหน้า รู้ไหมว่า เราฟังคนแบบไหน เราคบคนแบบไหน เราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบ ย้ำอีกที เราคือค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบ ยุคใหม่นี้ต้องบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของ คลิปต่างๆที่เราฟัง เพจต่างๆที่เราติดตาม ถ้าเราอยากปรับค่าเฉลี่ยของเราให้สูงขึ้นก็ฟังคลิปที่จะดึงความรู้ของเราให้สูงขึ้นนะคะ ใครสนใจที่อยากจะวางแผนการใช้ชีวิตอยู่สวีเดนง่ายๆ ติดต่อครู Magrood มาที่ magrood.se magrood.se เพื่อชีวิตดีๆที่ สวีเดนค่ะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันค่ะ เรื่องรายละเอียด นะคะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยแนะนำให้สอบถามน้องแอมนะ ครู Magrood ถนัดทำภาพกว้าง ครู Magrood ถนัดเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ แต่ลงรายละเอียดเนี่ยไม่ถนัดเลย เป็นคนไม่ถนัดเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยว เจอกันในห้องเรียนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตดีๆที่สวีเดนไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ